สวัสดีครับ ผมในฐานะประธานจัดงานของอ้ามบางเหนียว หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบางเหลียวตะโบเกียง และในฐานะของประธานชมรมอ้ามภูเก็ต ซึ่งในภูเก็ตเรามีกว่า 20 แห่งครับ ที่จัดประเพณีถือศีลกินผักขึ้น ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียง ร่วมประเพณีถือศีลกินผักร่วมกัน เริ่มโดยปีนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 เป็นการที่รวมจิต เป็นการที่รวมพลังใจ เพื่อที่จะปกป้องในเรื่องของการต่อสู้อุทกภัยหรือเพศภัยต่างๆ สำหรับประเทศไทยในปีนี้เราก็เห็นว่ามีภัยที่สาหัสหนักหนา ซึ่งถ้าเรารวมพลังจิตเพื่อที่จะสู้ต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่าประเทศไทยคงต้องอยู่รอดปลอดภัยครับ ส่วนในปีหน้าโอกาสครบรอบ 108 ปีของอ้ามบางเหนียวนั้น เรามีงานที่ยิ่งใหญ่กว่าปีนี้ครับ ถ้าหากท่านใดพลาดโอกาสในปีนี้ก็ขอเชิญได้ในปีหน้าครับ ขอบคุณครับ